เกิดอะไรขึ้นล่าสุดพี่น้องคะฮักแพงวรัญญาภรณ์ออกมาโพสต์กลางดึกถึงสิ่งนี้นั่นเอง พี่น้องคะช่วงนี้เนาะฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนคงจะรู้ว่าเด็กคนนี้เจออะไรมาบ้าง เยอะแยะมากมาย ข่าวดราม่าสนั่นหวั่นไหวเขามาหาในตัวน้อง ไม่ว่าจะทำอะไรหน่อยนะคะ ก็เป็นประเด็นก็เป็นกระแสดราม่าเข้ามาหาน้องเยอะแยะมากมาย จนล่าสุดค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณ5 ทุ่มนิดๆเกือบเที่ยงคืน ออกมาโพสต์กลางดึกถึงเรื่องราวนี้พี่น้องคะรู้สึกว่าเห็นใจน้องเป็นอย่างมากเลย ในการที่โดนเนาะโดนคำว่าคำด่าสารพัดอย่างกับเด็กอายุเพียงแค่นี้พี่น้องคะอาจจะว่านอยนอยในการที่แบบว่าหนูก็คงแบบว่าอึดอัดใจแล้วเนาะอยากจะมาพูดในคำนี้ให้แฟนคลับได้ฟังกันนั่นเองค่ะคำนี้เลยพี่น้องคะแฟนคลับค่ะ ก็ให้กำลังใจเยอะมากมายค่ะสำหรับฮักแพงวรัญญาภรณ์เนาะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะฮักแพงออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าเด็กคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมาตลอด เชื่อเถอะค่ะว่าทุกคนมีความฝัน หนูเองก็มีความฝันตั้งแต่เด็กๆ หนูอาจจะทำตัวไม่ดี หรือทำตัวไม่ถูกใจพ่อแม่ FC ทุกคนในบางครั้ง แต่ต้องกราบขอโทษในโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วหนูขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่หลายท่านที่เข้าใจ และคอยให้กำลังใจลูกอยู่ตลอดเขาก็บอกว่าหนูขอสัญญาตรงนี้ว่าหนูตั้งใจทำหน้าที่ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ให้กำลังใจตัวเองตลอดรักนะคะ พร้อมกับแฮชแท็กฮักแพงแฮชแท็กสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็แฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องค่ะโอ้ยพอแฟนคลับได้ฟังกันเนาะไม่ว่าจะเป็นทางบุคลากรก็ตามแต่แหละ ต่างมาให้กำลังใจเด็กคนนี้กันเยอะแยะมากมายในเรื่องราวแต่ละเรื่องเนาะที่น้องอาจจะโดนสื่ออาจจะโดนกระแสดราม่ากระแสตอบกลับ เพราะว่าช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามแต่แหละ ไม่ว่าจะเป็นแอปดำแอปแดงแอปฟ้า ไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็ตามแต่ละอ่ะโดนบูลลี่โดนเปรียบเทียบโดนว่าอย่างนั้นโดนว่าอย่างนี้ เยอะจริงๆ เนี่ยพี่น้องค่ะแล้วก็แฟนคลับเนาะก็มาตอบกับคอมเมนต์เยอะๆ แล้วแต่ละคนนะคะใช้คำพูดที่ดีมากเลยค่ะสำหรับการที่ให้กำลังใจเด็กคนหนึ่งให้หนูอย่าท้ออย่าถอย ให้หนูก้าวต่อไปนะลูกให้ก้าวต่อไปว่าหนูอ่ะมาไกลขนาดนี้แล้ว เพียงแค่คำไม่กี่คำอย่ามาเก็บใส่ใจ อย่ามาทำให้ตัวเองนั้นแบบเกิดความรู้สึกแบบนอย ไม่ทำอะไรแล้ว หนูไม่ทำแล้วนะในการที่แบบโอ๊ยโดนบูลลี่โดนวิจารณ์ในครั้งนี้ โดนอะไรก็ตามแต่ในครั้งนี้ นั่นแหละพี่น้องคะแฟนคลับแต่ละคนให้กำลังใจดีมากๆ เดี๋ยวเรานะคะขอยกตัวอย่างจากแฟนคลับท่านนี้ค่ะ ออกมาพูดถึงเรื่องราวในประเด็นนี้ ให้กำลังใจกับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นั่นเองนี่ค่ะพี่น้องคะเป็นคอมเมนต์ที่ยาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนาะขออนุญาตอ่านให้แฟนคลับได้ฟังกันว่า FC ท่านนี้ว่าอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะFC ท่านนี้ค่ะบอกว่า หนูโตขึ้น ความคิดหนูก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นตราบใดที่หนูอยู่จะสู้พ่อแม่บ้านหลังนี้จะรอจะทิ้งหนูคือจะทิ้งไม่ลงมากๆเลย มีเหรอที่จะทิ้งหนู เราจะดูแลและเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ ลูกสาวอย่าคิดมาก ตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดที่รับมอบหมายให้ดีก็พอ พยายามพัฒนาตัวเองไปทางไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเป็นอย่างไร เพราะการเดินทางมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกตราบใดที่เรานั้นยังมีลมหายใจยังหายใจอยู่ ชีวิตผ่านความเป็นความตายมาแล้ว อุปสรรคข้างหน้าแค่จิ๊บจิ๊บ รักนะคะแพงฮักแพงกำลังใจนะคะลูกพี่น้องคะจริงๆ อุปสรรคเหมือนกับว่าอะในครั้งนี้เนาะน้องอาจจะเจออุปสรรคมามากมาย ครั้งต่อไปอาจจะแค่จิ๊บจิ๊บซ้ำขี้เล็บก็ได้กับการที่โดน แบบว่าโดนเหมือนกับว่าครั้งก่อนเนาะโดนดราม่าโดนบูลลี่ครั้งต่อไปโตขึ้นใหญ่ขึ้น เรื่องดราม่าแค่นี้อาจจะไม่กระทบจิตใจเราด้วยซ้ำเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วไงอะเคยมีประสบการณ์มาแล้วในเรื่องที่ว่าโดนสารพัดอย่าง แต่ก็มาจนให้แบบว่าให้ตัวเองจนมาถึงจุดที่แบบว่าเหมือนกับ อิ่มตัว จุดที่แบบว่า เออได้มาไปทำไมได้มาไปก็ตามแต่แหละฉันบ่อนซ่อนดอกค่ะว่าเสมอนี่ฉันกับแบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีสุดแล้วก็พอในทุกๆมือนี้นั่นเองพี่น้องแล้วก็บางคนบอกว่าเนี่ยมีแต่คนที่งอมืองอเท้าไม่ทำอะไรเลยค่ะทั้งนั้นที่แบบว่าไม่รู้คำว่าผิด ไม่รู้จักคำว่าผิดแล้วก็มีแต่คนที่แบบว่าแบบ งองแง่งแบบเพชรเหนียงกระน่องกระแน่งอะนะพี่น้องเนาะเนี่ยค่อยเชิญมีเหมือนกันค่ะมาคอมเมนต์ว่าเนี่ยกำลังใจนะจ๊ะคนเก่งพี่ปอมแปมเหมือนกันบอกว่ากำลังใจเด้ออีลาเนี่ยค่ะพี่หมิวเหมือนกันกำลังใจค่ะอีลาทุกๆคนพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้เป็นอย่างมากเนาะพี่น้อง ก็ยังไงเรามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดไปธรรมดาในเรื่องราวที่เราเนาะเป็นบุคคลสาธารณะ ก็ต้องมีเรื่องราวที่อาจจะไปกระทบจิตใจแบบคนที่อคติอยู่นะแบบกระตุ้นความอิจฉาบอกจังใดก็บ่เข้าใจนะคะสำหรับฮักแพงไม่มีคำว่าถอยค่ะ ไม่มีคำว่าถอดใจ มีแต่คำว่าไม่เสร็จ ไม่สำเร็จไม่เลิก อันนี้จริงๆค่ะ ไม่สำเร็จในจุดนี้ฉันไม่เลิกทำเด็ดขาดฉันจะทำให้มันจนที่ให้มันสำเร็จให้ได้ให้ดีอ๋อเข้าใจทุกอย่างค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ พี่น้องคะคอมเมนต์ท่านนี้ค่ะบอกว่า ยิ่งแกร่ง ยิ่งทนต่อแรงเสียดทานได้มากเท่าไหร่ หัวใจที่พร้อมรับทุกดราม่าไม่เคยหวั่น ผลงานที่ฮักแพงได้ทำและถ่ายทอดหน้าเวทีนั่นแหละคือผลงาน คือคุณภาพของจริง FC จะรักจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้น้องฮักแพงวรัญญพรป้าดพี่น้องคะ FC แต่ละคนนะคะพูดออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องราวนี้ว่าเป็นห่วงน้อง เป็นห่วงความรู้สึกน้องที่ว่า เด็กอายุเพียงแค่นี้เนาะมาเจอคำด่ามาเจอคำดูถูกคำดราม่าต่างๆสารพัดอย่าง มันก็ต้องมีบ้างแหละที่ต้องออกมาพูดบ้างออกมาแบบว่าน้อยๆว่าอุ้ยเนี่ยหนูขอปรับปรุงตัวเองในจุดนี้นะคะ อาจจะทำไม่ดีให้กับแม่ๆบางคนไม่พอใจเนี่ยค่ะพี่น้องก็ให้กำลังใจเด็กคนนี้ต่อไปนะคะ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ผิดแล้วแก้ไขมันเป็นสิ่งที่ดีสู้ๆนะคะ เดินตามฝันอย่าท้อพ่อแม่พี่น้อง FC เชื่อว่าหนูทำได้ สนับสนุนเหมือนเดิมครับ ตั้งใจทำให้ตัวเองให้ดีที่สุดอายุ 17 ปี แต่ต้องเป็นเสาหลักครอบครัว เนี่ยไม่มีใครรักเราไม่มีใครรักเราทุกคนหรอกแค่ขอแค่กลุ่มเล็กๆที่จริงใจกับเราก็พอแค่นี้คือมีความสุขและสู้ๆนะคะเนี่ยทุกคนมีอดีตกันหมดค่ะทั้งดีและไม่ดี เรากลับไปแก้ไขตรงนั้นไม่ได้ แต่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ แม่เชื่อว่าหนูทำได้กำลังใจนะคะลูกสาว พี่น้องค่ะแล้วที่สำคัญคอมเมนต์มีเยอะมากๆเลย แฟนคลับท่านใดนะคะ ที่แบบว่าอะเงาเงาเศร้าเบื่อไม่มีอะไรทำไปดูคอมเมนต์ใน Facebook ของน้องได้เลยค่ะวรัญญพรนั่นเองค่ะเนาะเป็นเฟซฮักแพงวรัญญพรค่ะ แฟนคลับแต่ละคนให้กำลังใจเรื่องมากเลยในเรื่องราวนี้อยากให้น้องน้องสู้ต่อไปเนาะอย่าเจอแบบเจอแล้วก็ตามแต่ขอให้ก้าวผ่านไปให้ได้อย่าเก็บมาคิดใส่ใจนั่นเองค่ะ แฟนคลับก็คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเป็นกำลังใจให้เสมอในเรื่องราวนี้แล้วก็คอย support เบื้องหลังของน้องเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะ FC น้องก็คือพี่น้องคะน่ารักเป็นอย่างมากเนาะไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามแต่แหละ ตามไปคอมเมนต์ตามไปให้กำลังใจเยอะมากมายในการที่เหมือนกับสาวพลอยนะคะนำข่าวน้องเนาะเพื่อนกับแบบว่าค่อยจะแบบว่าขอบคุณนะครับที่นำเสนอเรื่องราวของน้องเรื่องราวดีๆของน้องให้แฟนคลับได้ฟังกันพี่น้องเนี่ยอันนี้คือเป็นเมื่อวานเนาะพี่น้องคะมาลัยคือแบบ จึ้งมากเนี่ยค่ะ เป็นมาลัยสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะขอบคุณมาลัยคืนนี้นะคะ มาลัยจากไลฟ์สดน้องฮักแพง มาลัยจากพ่อบุญพี่น้องค่ะเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวที่ดีเรื่องราวที่น่ารักอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะกับการที่อาจจะได้มาลัยเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นแรงกระตุ้นในการให้เราพัฒนาตัวเองให้เราก้าวข้ามผ่านความสิ่งที่แบบว่าดราม่าให้ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กคนนี้นะคะ ให้ก้าวสู้ต่อไป มาถึงขนาดนี้แล้วอย่ายอมแพ้นะคะหนูเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้กลับไปก่อนค่ะ